เป็นหน้าเจ้าคู่มือเขาละเก่ง
ดังงุ่มอยู่บ่ บ่งุ่มแล้ว
ไม่อยากมันเหี่ย
โอ้ยบ่มีอ่ะ
ดูดิข้าว ข้าว มีคลองมีนา มีข้าว หายางเลาะก่อน หายางเลาะยางเลาะ เอ้ยผักกัญญามีแต่น้ำ คิดผิดหรือคิดถูกเนาะเอาผักกัญญามาปลูก เบิ่งแน่พุ่นแม่งกินคุณแมว จนย่านบ่รอดอยู่ต้นมะสมอได้เนี่ยนี่ มันมันกินกินแบบนี้คู่ต้น ต้นผักหวานต้นมะตูมนี่ เป็นแบบนี้หมดบ่ยั่งตายหลายต้นละ กินคัก เนี่ยผักขะเม็กอันนี้หอมผักขะเม็ก อื้นทุ่งนา ทุ่งนาทุ่งนา เอ้ยผุนบักหลานคอยมันไปอยู่โซนพุ่น โซนมันพุ่นมันก็พากันจูดบางกะโพบาดนี่ ป่งป่งจูดอยู่บ้านเขาหายเด้มาจูดอยู่นา เหลืออีกสิบกว่านาทีก็จะลงดอก อย่าไหลหลาย นางยิ่งแควอยู่หั่นละ นางยิ่งแควใส่ลมอยู่หั่นโอ้เห็นฮอดป่าพุ่นเห็นบ่พุ่นปลาคอ ขอลอยน้ำ เห็นฮอดตูป่าน้ำใส เขาจุดพลุ ฉลองออกพรรษาเลยค่ะเด้อไม่ใช่เสียงปืนนะ เสียงพุ่นเสียงเขาหูแจ๊กจวกอยู่พุ่น นี่แถวนี้ต้นพะยุงบางใบก็ซอยคือกัน ต้นพะยุง พะยุงเต็มคู่อันนี้แหละ เขาสัตว์มาน ก็เลยสูง นี่ดิยอดผักขะเม็กก็พอได้กินอยู่เด้ ขะเม็กกับผักกระเดาอยู่นำกัน ผักเม็กผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหิน อยู่ด้วยกันอันนี้ก็ผักกาดหญ้าผักกาดหญ้านี่ ปุตั้งแต่ปุบ่กินจักเถอะมันจะกี้มากหลาย เขาใหญ่หายเขาอยู่เราได้ตัด นั่นก็โล่งเห็ด อันนั้นเขาปลูกเห็ดฟาง เขาปลูกเห็ดฟางนี่จนว่ายากอยู่ไกลๆนี่ อันนี้ต้นจาน อันนี้ อันนี้ต้นมหาดกับต้นว่า เดี๋ยวจะบักต้นว่าออก มันงำหมู่ มะพร้าวกะทิ อันนี้ต้นส้มโมง
แล้วประกาศมัน
นี่
เด็ก
ยอดส้มๆต้มใส่ปลาแซ่บ แกงใส่เห็ด แซ่บกว่าผักติ้ว
ปล่อยเฮามองมันมันบ่มีใส่อยู่นี่
อ้าว
กระดูกกระดูกข้อแตกเนาะ ฟื้นมาแล้วบ่ได้หูเมื่อได้จับเหล็กไปหากอฝาง เลือดอาบหน้าบาดนี้ห่วยกูเป็นหยังวะ ลบค่าทีเนาะ ลูกเบิ่งแม่บาดครับโอ้นี่ว่ะ
นี่เป็นตะแกงต้ม
กระดูกมากจนต้อง
ต้มใส่ไก่คุณเหมียว
ใส่เองหรอบ่
ต้มใส่น้องงัว
ตรงนอนไว
ใส่หัวจิ้งไข่ใส่ใบอันนี้นำนี่
โอ้
ใบลูกโมงหรือใบส้มโมง
เออ
เปรี้ยว สามปีได้เท่านี้
มันอะไรนี่นะด้ามมันสั่น ก็ก็เขาประมาทไงตะเกาอะมันตกมาเฮาสิหลีกไปใกล้นะ บางเทีมันก็แหกขาลงมาเนี่ยเฮาหลีก ทุกมื้อบ่ได้แดกดอกเฮาจักปานหยัง